มารวยแอบดื้อนะครับ ตื่นเช้ามา6 โมงเช้า ดื้อแล้ว แอบดื้อแล้ว นะ พอได้ยินเสียงคนแล้วหยุดเลย นะ 6 โมงเช้า จริงๆตื่นแต่ตี 5:30พาไปเยี่ยว ไปทำธุระส่วนตัวเสร็จ กินนมเสร็จ ดื้อเลยคราวนี้ <laughs> ไอ้ยะ อะไร เตรียมจู่โจมเหรอ เตรียมทำอะไรอะ เตรียมจู่โจม เนี่ยมีฐานปฏิบัติการด้วย อยู่ใต้เก้าอี้นะครับ อยู่ใต้เก้าอี้ไม้ อะไร จะเอาอะไร นี่เหรอ เนี่ย เอาอะไร เอารถของเล่น เนี่ยเริ่มอยากกัดนะครับเนี่ย เริ่มจะกัดแล้ว มารวยเริ่มจะกัดแล้ว เดี๋ยวสักพักจะลองเอาอาหารเม็ดให้กินอยู่ ผมว่าน่าจะกินอยู่นะอาหารเม็ด กินนมเสร็จแล้วให้ท้องลงก่อนนะครับ จะลองอาหารเม็ด ตอนนี้ให้ดื้อไปก่อน ไม่มีอะไรเล่นเล่นกระดาษ เอา อย่า เอาเอา เอา เอาเอา ไอ้กล้าลงมาเปล่าลงมา ลงมา เตี้ยๆอย่างเงี้ยไม่กล้าลงมานะ มา มาไอ้ยะ ลงมาแล้ว จะมารวย แสบ กัดยังเอ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้โห โดดยองยอง วิ่งทั่วตึกแล้วนะครับนี่ เอา เยี่ยวอีก ดู โอเคเดี๋ยวสายๆลองเอาอาหารเม็ด ให้กินนะครับ ลองดูสิจะกินหรือเปล่า ตอนนี้ปล่อยให้ดื้อไปก่อนนะครับ